วันนี้เราจะมาเล่นเกม กล้วยฆาตกรนะครับ มาเข้าไปกัน เปิดแบตถึกยัง เปิดแล้ว โอเค มาดูกัน กดไปได้ไหม ไม่ได้ได้ได้ โอเค กระโดดหน่อย อันนี้ยังไม่แก้ puzzle โอเค อะไร ถูกแล้วนี่หว่า เราก็จะกดไปจนจะถูกทั้งหมดเลย อันที่ถูก อยู่ไหนนะ อันนี้ก็โอ เค แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว ด้านหน้าของเรา มันมาแล้ว หนีก่อนหนีก่อน มันอยู่ใกล้เรามากอะ ใกล้เสร็จอยู่แล้วเชียว หลบก่อน โอเค เกมไม่มี ทำภารกิจเราต่อครับ ไหนไหนไหน ไม่อยู่นะ โอเค ไม่อยู่ ภารกิจของเรา โอเค ใกล้ละ ตอนนี้มันไม่อยู่ใกล้เรานะ ไม่เสร็จเลย เค้ก ไปหาเค้กกัน ผมหาเค้กก่อน เค้ก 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 นี่มันบานาน่า กล้วย เฮ้ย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  ผมจะโดนมัน โอเคครับ เดี๋ยวก็สวยมากเลยนะทุกคนนะครับ โอเค เราก็ต้องหาเค้กไปเรื่อยๆ เจอแล้ว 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 โอเค ไปทางไหนนะ ไปทางไหนนะเพื่อน โอเค มันไล่ตูดเรานะ จุ๊บจุ๊บ กี่ตัวเลย โอเค ไปยัง ไปยัง ไปยังเนี่ย ไปยังเนี่ย น่าจะไปแล้วนะ เชี่ย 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 ขึ้น ขึ้น ไปก่อนนะจ๊ะ ชนะ ชนะแล้วนะครับ ได้ 55 บาท โอเค รอบแรกจบไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย